สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ 19 กันยายนนะครับ 9:31 น.เราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับก่อนอื่นดูเมื่อคืนนิดหนึ่งนะเมื่อคืนเรามีอีเวนต์สำคัญตอนตีหนึ่งนะครับ ตอนตีหนึ่งเนี่ยตัวเลขมัน เป็นต่ำกว่าคาดนะเดี๋ยวอธิบายความหมายนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นดอกเบี้ยเชิงนโยบายนะครับ Federal Fund Rate นะครับ คาดการณ์ว่า นะครับจะ ลดดอกเบี้ยจาก 5.5% ซึ่งเป็นครั้งก่อนหน้านะ ลงมานะครับ 0.25% นะครับก็จะลงมาที่ 5.25% นะครับซึ่งเป็นค่าที่คาดการณ์นะ ค่านี้รู้ก่อนหน้าหลายวันนะครับ รู้เป็นสัปดาห์เลยนะครับเป็นวีคเลยนะครับแต่ว่าไอ้ค่าจริงเนี่ยมันจะออกตามเวลา นะครับก็ วันพฤหัสที่ 19 เดือนกันยานะครับตอนตีหนึ่งตรงนะครับถ้าใครฟังคลิปผม อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทั้งอาทิตย์เนี่ยผมจะพูดเรื่องนี้บ่อยมากนะพูดทุกวันนะครับก็อันนี้แหละที่จะพูดให้ฟังก็คือมันจะ impact แบบนี้แหละ นะครับทีนี้เมื่อคืนเนี่ยปรากฏว่าตัวเลขจริงเนี่ย มันออกจริงเนี่ย มันคือ ลดลงมาที่ 5% นะครับหมายความว่า จาก 5.5 ลดลงมา 0.5% นะ มันก็เลย ถือว่าต่ำกว่าคาดมาก ต่ำกว่าคาดนะครับเพราะต่ำกว่าคาดเนี่ยมันเป็นลบกับดอลลาร์ครับดอลลาร์จะโดนขายหนักๆลงมานะครับ XAU ก็จะแรงซื้อกลับไป นะครับถ้ามันสะท้อนตัวนี้จบแล้วค่อยมาตามดูที่ว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าถ้าตามตัวเลขนี้นะ มันควรจะขึ้นนะครับโดย หลักการนะครับก็คือมันก็ขึ้นไปนะครับทีนี้ ใน หลังจากนั้นอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะมีการประชุมของเฟดนะครับซึ่งมันก็จะสะท้อนหลังจากที่ ตัวนี้ซึ่งมาก่อนมันสะท้อนไปก่อนนะครับทีนี้เราไปดูกราฟ ของเมื่อคืนนะครับ กราฟของเมื่อคืนนี้ปรากฏว่า นะครับมันขึ้นไปถึง 2,600 นะมันขึ้นไปถึงนะแต่ว่า มันก็ขายลึกลงมาเนาะ ทีนี้คาดว่านะครับ พอมันขึ้นตรงนี้มาใช่ไหมครับ แล้วมันขึ้นไปที่ 2,600 นะครับหลังจากนั้นก็ขายลงมา พอขายลงมาเสร็จมันอาจจะมีเด้งบ้างนะครับแต่ถ้าเด้งไปไม่ผ่านมันก็จะของข้างมาแล้วก็ลงใหม่ นะครับจนว่ามีแนวกลับตัวแล้วมันค่อยเด้งกลับมาอีกที นะครับเดี๋ยวผมไปขยายดูตรงนี้อีกทีนะ เราไปดูกราฟ ของเมื่อเช้านะครับ อันนี้คุณน้ำชาถามว่า buy ราคาไหนนะครับก็ ถ้าเรามอง หน้า buy ของเช้านี่คือ 255149 นะ stop loss ต่ำกว่า 39 นะครับแล้วก็ TP นะไปทาง 256265 คาดหวังแค่เด้งก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามันไกลแบบนั้นนะถ้าไกลกว่านั้นเนี่ยนะครับเราค่อยประเมินที นะครับทีนี้ตอนอันนี้ผมอัปเดตไปตอน 7:46 นะ 8:38 น.ก็ บอกว่าคนถือหน้า buy นะครับ49 51ถือดูก่อนนะ10 โมงก่อนตอนนี้มันอีกประมาณครึ่งชั่วโมงถ้างั้นเดี๋ยวอัปเดตเลย นะครับคือถ้าเราไปดูที่ MT5 ครับ มันมีแรงซื้อกลับนะครับนี้ผมอธิบายของเมื่อคืนเพิ่มนิดนึงนะ คือภาพของเมื่อวานคือตรงนี้ นะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวานคือตรงนี้ นะครับมีการฟอร์มตัวยก high ขึ้นมานะครับถ้าจุดเริ่มต้นคือ low ตรงนี้นะหลังจากนั้นก็ sideway down ลงมานะครับ สังเกตว่ามันปรับลงมาไม่ทำ low ใหม่ที่เราเรียกว่าการยก low หรือว่าการย่อลงมาเพื่อจะขึ้นต่อ นะครับปรากฏว่าตัวเลขตอนตีหนึ่ง นะครับมันเป็นลบ เป็นลบกับดอลลาร์เดี๋ยวผมเขียนไปเลยดีกว่า นะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะเป็น high นะครับอันนี้เป็น low ที่ยก นะครับอันนี้เป็น high ที่ขึ้นไป ตรงนี้เกิดขึ้นในช่วงถ้าเขียนไทม์ไลน์ นะครับมันอยู่ไม่กี่นาทีอย่างนี้นะครับ มันอยู่ในช่วงเฟดประกาศเนาะ อันนี้ Fed Fund Rate นะครับ Fed Fund Rate นะครับ 5% นะครับไอชุดหลังเนี่ยน่าจะเป็นตอน บริเวณนี้คือFOMC นะครับทีนี้อันนี้ภาพกลางวันเนี่ยที่มองว่า ถ้า เขา นะครับถ้าเขาเด้งกลับไปเนี่ยแนวที่พอจะเด้งมันเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม นะครับเมื่อเช้าเนี่ยเรามองว่าเราสบายโซนสำคัญเนาะ นะครับ49นะครับ52ได้ของนะ ถ้าได้ของเนี่ย มันก็จะขึ้นเท่าไหร่ฮะ แนวที่เป็นไปได้สำหรับภาพกลางวัน นะครับก็ที่เลเวล Fibo 100นะครับอยู่ที่ประมาณ65ครับ แต่ถ้ามันมากกว่า100ก็คืออยู่ที่ประมาณ71นะ75คาดหวังจะเด้งก่อน นะครับถ้าใคร buy มานะครับ50 51 49 buy ใช่ไหมTP ที่นี่ครับ นะครับถ้ามันคือการเด้งมันอาจจะมีย่อลงมานะครับแต่ถ้าย่อลงมา ไม่มาซ้อนหัวนี้ก็อาจจะขึ้นไปที นะครับก็จะขึ้นนะ80 90นะครับ แต่ถ้ากรณีที่มันหลุดโลนี่คือลงนะ ฉะนั้นเวลา ถ้าเรา ถือบายอยู่เวลามันหลุดโลตอนนี้อาจจะต้องพิจารณา stop loss นะ SL ก็ต่ำกว่า40วงกลมนะ นะครับอันนี้เป็นภาพล่าสุดนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมันมีอีเวนต์อะไรที่ มีในสำคัญในกลางวันเดี๋ยวดูกันนะ ครับ XAU ครับ Time Frame M30 นะครับน่าจะมองออกแล้ว นะครับเราก็ไม่ต้องย่อ Time Frame ครับถ้างั้นก็ประมาณนี้ นะครับอันนี้ของ XAU นะครับทีนี้อีเวนต์วันนี้มีอะไรบ้างนะ อีเวนต์วันนี้ก็ไปดูที่ Forex Factory เหมือนเดิมครับ ภาคค่ำมันมี น่าจะมีตอน 6 โมงเย็นก่อนนะเดี๋ยวผมเคลียร์หน้าจอนิดนะครับ ของวันพฤหัสที่ 19 กันยายนนะครับอันนี้ ทางอ้อมนะเป็นตัวเลขของสกุลเงินปอนด์เนี่ยนะครับ ถ้าใครเทรด คู่ GBP USD อันนี้ทางตรงแต่ว่าถ้าเทรดทองคำเนี่ยอาจจะเป็นผลอ้อมๆนะครับ แล้วก็ที่เป็นตัวเลขโดยตรงนะฮะก็จะมีของUSD อยู่2ช่วงนะทุ่ม 30แล้วก็3ทุ่มนะครับ อันนี้ทางตรงนะครับเดี๋ยวถ้าตัวเลขออกยังไงอัปเดตกันทีละค่านะครับเพราะว่า อยากให้มันสะท้อนจบไปทีละค่านะมันจะมองแพทเทิร์นง่ายนะครับ เดี๋ยวถ้าค่าไหนเอฟเฟกยังไงอัปเดตทีนะ นะครับ XAU นะครับระยะสั้นมีโอกาสเด้งใกล้มาใกล้ๆนะ เด้งมาใกล้ๆนะครับ2565บวกนะ วันนี้ขาวแดงนะครับ1800นะครับของ GBP นะครับแล้วก็1930นะครับแล้วก็2100นะ อัปเดตกันทีละค่าไปหลังครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผู้อื่นผมอัปเดตในกลุ่มแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ